ลูกเคยซื้อของมานะ สุดท้ายก็วางทิ้งไว้เฉยๆบ้างไหมคะ ก่อนอื่นนะคะ แนะนำให้เซฟคลิปนี้นะคะ เอาไว้ใช้สอนการเงินให้กับลูกๆของเราเลยค่ะ ปัญหานี้นะคะ เป็นปัญหาที่ครูแนนเจอมาบ่อยๆเลยที่แรกๆนะลูกเราเนี่ยอาจจะอยากได้ของชิ้นนั้นมาก แล้วพอซื้อมานะคะ อาจจะหยิบแค่ครั้งสองครั้งแล้วก็วางทิ้งไว้เฉยเลย มันน่าเศร้ามากเลยใช่ไหมคะสำหรับวิถีมนุษย์แม่อย่างเรา นี่ค่ะ เราอาจจะใช้ประเด็นนี้นะคะ หยิบยกมาคุยกับลูกเนาะว่าใช้เงินโดยไม่คิดเนี่ยเท่ากับเสียดายทีหลังนะ ชวนลูกนะคะมองย้อนกลับไปว่าตอนที่เราใช้เงินเนี่ยเรารู้สึกตอนที่เราอยากได้ของชิ้นเนี่ยมันรู้สึกตื่นเต้นใช่ไหม แต่มันซื้อมามันก็เกิดเหตุการณ์คือมันไม่สามารถใช้ได้จริง ซึ่งเงินที่หมดไปเนี่ยถ้าเอามารวมๆกันนะ โดยเฉพาะถ้าจดบัญชีนะคะอาจนำไปซื้อของอะที่จำเป็นได้มากกว่านี้นะ ประสบการณ์แบบนี้นะคะ เราปล่อยผ่านไม่ได้นะ อาจจะต้องมีการแบบคุยกับลูกบ้างในประเด็นนี้นะให้ลูกฉุกคิดได้เพื่อสร้างนิสัยความรอบคอบในการใช้เงินให้กับเขาค่ะ ข้อคิดทิ้งท้ายนะคะ ก็คือเรานะคะจะต้องสอนให้ลูกนะเข้าใจว่าทุกการใช้เงิน ควรจะถามตัวเองว่าจะใช้ได้จริงไหมก่อนตัดสินใจซื้อค่ะ ถ้าชอบแนวคิดดีๆในการสอนลูกเรื่องการเงินนะคะ ก็สามารถติดตามได้ที่ช่องเราเลยค่ะ KidsFinanceThailand
ฉลาดการเงินไปด้วยกันเย้